สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้จะมาสอนวิธีดูคราบกรุจาก เป็น อันนี้จะเป็นเงินยวงเก่าโบราณหรือว่าจะเป็นเครื่องประดับอะไรสักอย่างหนึ่ง หาค้นหาแล้วไม่เจอแต่ว่าเป็นเนื้อชินเก่าเอามาดูคราบกุเป็นตัวอย่างเป็นเนื้อชินเงินเก่า เอาไว้ดูคราบกุ เราจะสอนวิธีดูคราบกุเห็นไหมว่ามันจะ คราบกุจะมีปูดขึ้นให้เห็นอย่างเงี้ย กุใหม่ก็ ขึ้นใหม่ก็จะเป็นสีขาวคราบแคนไซต์สีขาวเพิ่งจะขึ้นอย่างเงี้ยเก่าก็จะออกสี น้ำตาลออกสีดำ ลักษณะเหมือนกันกับพระเก่าพระกุพระเก่าเนื้อชินสมัยโบราณ อย่างต่ำก็500 ปี600 700 ปีนะคราบกุ จะเป็น เนื้อ ผุดขึ้นมาปูดปูดขึ้นมาให้เห็นอย่างเงี้ย จะมีเส้นเสี้ยนนะเส้นเสี้ยนวิ่งให้เห็น ตามเนื้อเส้นเสี้ยนวิ่งแล้วก็จะมีตุ่มเล็กตุ่มน้อยเป็น นี่แหละเขาเรียกว่าคราบกุคราบกุเนื้อชินเก่า อย่างเงี้ยคราบกุอย่างเงี้ยต้องมี600-700 ปี สังเกตดูคราบกุนะเดี๋ยวผมจะกล้องส่องใกล้ๆอันนี้เราศึกษากันนะศึกษากันดูว่าถ้าเกิดใครไปพบเจอ พระเก่า นี่เป็นองค์เป็นเนื้อครู เป็นเนื้อครูเอามาศึกษากับพระเก่าได้เลยเราไปเจอเนื้อกุแบบนี้ขี้กุ สังเกตกุนะครับ คราบกุ คราบกุเก่า เนี่ยเราจะไม่ได้หลงทางคราบกุคราบกุเก่าโบราณคราบกุธรรมชาติ คราบกุธรรมชาติจะขึ้นแบบเนี้ยหลากหลายไม่เป็นโทนสีเดียวกันมีคราบเล็กคราบน้อย นี่เป็นคราบเนื้อครู คราบกุคราบเนื้อครูได้เลยถ้าเราจะศึกษาพระกุพระเก่า พระที่มีอายุ500-600 ปี เพื่อหลีกหนีพระเก๊ที่พระทำ พระที่ทำงานฝีมือ เห็นคราบกุไหมเพื่อนเห็นคราบกุนะ เนี่ยชัดเจน จะมีตุ่มเล็กตุ่มน้อยเป็นคราบขึ้น ตรงไหนโดนสัมผัสก็จะสีออกสีเหลืองๆตรงไหนที่ยังไม่โดนมือโดนเหงื่อก็จะ สีขาว มัน ผิวมัน ชินเงินจะออกสีดำๆพอเก่าแล้วจะออกสีดำเนี่ยให้สังเกตคราบกุดู โอ้โหสวยงามสวยงามนี่เป็นครู ที่เราจะไปเสาะแสวงหาพระแท้ ที่มีคราบกุโบราณอย่างพวก หูยาน เนื้อชินหูยานพระร่วง เป็นเนื้อชินโบราณทั้งหลายนะคราบกุให้ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่ง เนี่ยดูเนื้อมีเนื้อย่น ติด เนี่ยคือคราบกุแท้ สนิม เนื้อชินเงิน จะออกสีดำๆเนี่ยสนิม จะออกสีดำตีนกาเรียกสนิมตีนกา สีดำๆ ชัดเจนชัดเจน สีดำสีตีนกา จะมีแบบเป็นเห็นเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งในเนื้อนะความเก่า ดูความเก่าเพื่อนดูความเก่า จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งในเนื้อให้เห็น คราบเก่าคราบกุโบราณ อันนี้ศึกษาได้เลยครับศึกษาคราบกุได้เลย ถ้าได้คราบกุแบบนี้ไม่ผิดหวัง ให้จำไว้เพื่อนจำไว้ ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีใหม่ๆมาศึกษา พระใหม่ๆมาเรียนให้ศึกษาเรียนรู้ ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ